3 สิ่งที่อำพรางความสำเร็จคุณนะครับ ต้องบอกว่า 3 สิ่งนี้มันอยู่ใกล้ๆตัวเรานะ บางครั้งเราแทบจะไม่รู้ไม่เห็นเลยนะว่ามันอยู่ใกล้เราเกินไปจนมันเนี่ยทำให้เราไม่สำเร็จมีผลมากๆเลยนะเอาละข้อแรกครับคือหาข้อมูลเยอะจนเกินไปครับ ต้องบอกว่าวันนี้เรามีอยู่ในช่วงยุคข้อมูลข่าวสารครับ ข้อดีนะครับคือมันหาง่ายแต่ข้อเสียคือมันเยอะจนเราไม่รู้ว่าเฮ้ยอันไหนมันจะดีจะนู่นนี่นั่นนะครับการหาข้อมูลเยอะจนเกินไปไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันเกินไปมันทำให้เราเสียเวลาครับมันไม่ได้เริ่มสักทีมันยังมีกระบวนการอีกหลายอย่าง แต่เราเสียเวลาการหาข้อมูลครับ ไม่ได้เริ่มสักทีโปรเจกต์ของเรานะครับให้แก้ปัญหาครับโดยการที่เรียงลำดับความสำคัญครับ คือการเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยจะตัด choice ต่างๆของเราไปได้เยอะนะครับไล่ลำดับไปเลยครับว่า 1 2 3 4 5 อะไรต้องทำก่อนหลังครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับถ้าเรามองไม่ออกเลยนะครับก็คือให้หาที่ปรึกษาหาครูหาอาจารย์หรือใครก็ได้นะครับที่เขามีประสบการณ์นะครับช่วยชี้ให้เลยว่าเราจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนจากข้อมูลที่เราหามาได้นะครับไปกางแผนให้เขาดูช่วยดูได้เลยครับ และข้อที่2ครับคือการที่รอความมั่นใจจากคนรอบข้างครับ วันนี้นะครับหลายๆคนผมเชื่อว่าต้องเคยเจอปัญหานี้คือรอความมั่นใจ รอเพื่อนๆนะครับรอพี่ๆน้องๆรอคนรอบข้างรอคนที่ทำงานเห็นด้วยก่อนนะครับเขาอย่างนั้นอย่างนี้ว่าเรารอ perfect ก่อนนะให้เขาเห็นด้วยไม่ได้ครับถ้ารออย่างนั้นครับเราไม่ได้ทำสักทีนะครับ แก้ไขครับก็คือการที่คุณต้องเปลี่ยนแนวคิดครับคุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับว่าวิธีคิดเนี่ยไม่มีใครหรอกครับ ที่ไม่ล้มเหลวก่อนที่จะสำเร็จ ความล้มเหลวครับคือกระบวนการของความสำเร็จครับคุณต้องฟังให้ดีนะว่า คุณ จะต้องเลือกที่จะเดิน มีล้มบ้าง แต่ถ้ามันอยู่ในลู่ทางความสำเร็จคุณเริ่มไปเลยครับและข้อที่3ครับคือทำไม่ต่อเนื่องครับการทำไม่ต่อเนื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแต่คนจะเห็น ความสำคัญน้อยมากนะครับหลายครั้งนะครับที่เราทำไปแล้วมันสำเร็จ มันก็แค่ผ่านไปครับความสำเร็จจริงๆมันดีใจได้วันเดียวนะเพราะว่าการสำเร็จในธุรกิจหรือการทำกิจการหรืออะไรก็ช่างเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ต้องทำอยู่ข้างหน้าต้องคอยแก้ต้องคอยทำแก้ปัญหาไปตลอดครับเพราะฉะนั้นแล้วครับหลายๆคนสำเร็จแล้วก็อยากจะพักนะครับแล้วก็พักยาวเลยธุรกิจก็จะไม่โฟลว์และไม่รันต่อไปนะครับแล้วข้อแก้ไขครับให้เราแก้ไขอย่างนี้โดยการที่เราวางแผนงานครับในการทำต่อเนื่องครับให้มันโฟลว์ให้มันมีแผนงานสัก1สัปดาห์นะครับบังคับตัวเองไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเอาไปทำตามลองดูนะแล้วจะเห็นผลนะครับว่ามันจะทำให้คุณดีขึ้นและก้าวผ่านช่วงที่กำลังจะเริ่มอย่างไม่มีความมั่นใจและอุปสรรคต่างๆนะครับจะได้หมดไปไปเจอเลเวลใหม่ connect ไปเจอปัญหาใหม่ๆครับแล้วพบกันครับสำหรับผมวันนี้ครูป๊อปสองมือเนรมิตชีวิตกำหนดได้ครับ